สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เราจะอยู่ในโหมดของศิลปินไทยแน่นอนครับเราทำข่าวลิซ่ามา2คลิปแล้วต่อเนื่องหลังจากออก New Woman วันนี้เรารายงานข่าวเกี่ยวกับลิซ่ากันต่อเนื่องนะนอกจากนั้นยังมีข่าวของชิกิต้าและก็พริตา2ศิลปินไทยของเราด้วยเรื่องราวของลิซ่านะครับกับ New Woman นะฮะตอนนี้ New Woman ของลิซ่าก็จะทะยานเข้าสู่50ล้านวิวนะตอนนี้อยู่ที่43ล้านละก็ถือว่ารวดเร็วสำหรับเพลงที่อาจจะไม่ได้ปลุกกระแสกันมากนะอยู่ดีๆปล่อย teaser แล้วก็ปล่อย MV นะก็อย่างที่ผมบอกแหละต่างจากเพลงลลิสานะครับหรือ Rockstar Rockstar นี่เราจำกันได้เลยตอนเพลงน้องออกเนอะสื่อทีวียังเอาไปเล่นคิดเอาว่าปังขนาดไหนดังขนาดไหนวันเดียวตุ้มก็เลยยอดวิวพุ่งเหมือนกับลลิสานะครับเพลงนี้จะคล้ายๆกับ Money มาแบบเงียบๆแต่เฉียบขาดMoney ก็ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันจนเผลออีกทีหนึ่งเป็นพันล้าน <laughs> อันนั้นก็ไม่มี MV นะก็ปล่อยมาเป็น dance เดี๋ยวเราดู New Woman ครับเพลงติดหูขนาดนี้ต้องปังนะล่าสุดนี้มีอัปเดตคืบหน้านะฮะเกี่ยวกับความปังของ New Woman เพราะว่าเพลงนี้เข้าไปสู่บิลบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยไปนะก็ขึ้นอันดับหนึ่งในโพลของเพลงใหม่ประจำสัปดาห์ของบิลบอร์ดคือมันเป็นการผนึกกำลังนะสุดยอดศิลปินของสเปนและก็ลิซ่าโดยซิงเกิลของลิซ่านี้นะครับได้กวาดคะแนนโหวตไปถึง 54% จากแฟนทั่วโลกก็เอาชนะผลงานเพลงใหม่ของศิลปินชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Lady Gaga หรือ Bruno Mars มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะเพราะว่ายอดวิวใน YouTube ก็อาจจะชี้ชัดได้ของ Bruno Mars เองก็เพิ่งจะ15ล้านวิวผมถึงบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยยอดวิวมันขึ้นยากสำหรับศิลปินนะหาแทบจะนับไม่ได้เลยที่ออกมาวันเดียวใน100ล้านวิวมันเป็นตามยุคตามสมัยสังเกตนะเพลงไทยนะดังแป๊บเดียวจะเพราะแค่ไหนก็ตามเขาแบ่งไปฟังได้หลายแพลตฟอร์มไงแพลตฟอร์มเพลงมันมีเยอะนะฝรั่งก็ไม่ได้เน้นแต่ YouTube อย่างเดียวไหนจะ TikTok นะบางคนดู TikTok เยอะไงไม่ชอบดูอะไรที่มันยาวๆแล้วฟังท่อนฮุกเพลินๆไปดูแผ่นเสียงไปอย่างเงี้ยมันเป็นตามยุคตามสมัยนะแล้วก็ต้องดูกันตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ว่าเอะอะ1วัน100ล้านวิวอย่างเงี้ยนะฉะนั้นคู่ของลิซ่ากับโรซาเลียก็ถือว่าเป็นคู่ที่สุดยอดแห่งยุคที่เข้าสู่บิลบอร์ดและครองอันดับหนึ่งในฐานะโพลเพลงใหม่ประจำสัปดาห์ก็หลังจากนี้นะฮะมันก็ถึงเวลาที่ลิซ่าจะมีโอกาสขึ้นแสดงโชว์คอนของตัวเองสักครั้งโดยล่าสุดมีรายงานนะครับเพราะมีรายงานจากบิลบอร์ดเช่นกันว่าตัวของลิซ่าเองนะครับจะได้ขึ้นแสดงในงาน MTV Video Music Award ซึ่งเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับวงการดนตรีโดยลิซ่าอยู่ใน list ของศิลปินที่จะขึ้นแสดงในปีนี้ซึ่งตามข้อมูลคือเธอจะขึ้นแสดงกับ2ซิงเกิลใหม่เลยนะครับอย่าง Rockstar แล้วก็ New Woman เฮ้ยซึ่งเรารอดู stage นี้เลยนะมันควรจะเป็นอะไรที่อลังการมากสำหรับ MTV เราอยากดูว่าเธอจะโชว์แบบไหนจะมาในรูปลักษณ์ไหนแล้วบนเวทีความ professional ของเธอมันจะถูกเปล่งประกายออกมาแบบใดอย่าลืมนะครับว่าปี 2022 เธอเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของ K-POP ที่ขึ้นคว้ารางวัล Best K-POP ได้ แล้วเราก็เห็นภาพกันแห่งภาพแห่งความประทับใจในตอนนั้น ก็ต้องลุ้นด้วยว่า Rockstar จะมีโอกาสคว้ารางวัลได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ได้ขึ้นโชว์แล้ว ซึ่งงานนี้นะฮะจะจัดในวันที่ 12 กันยายน เดี๋ยวรอดูแล้วเรามาวิเคราะห์กันว่าลิซ่าจะโชว์แสงยานุภาพใด ๆ บนเวทีนั้น ก็รายงานจากบิลบอร์ดก็ไม่น่าจะพลาดนะ นั่นคือความปังของลิซ่าที่ขึ้นสู่เบอร์ต้นๆของโลกไปแล้ว ซึ่งเธอนี่คือคนไทยนะฉะนั้นเราจึงมีความภาคภูมิใจกับเธอคนนี้อย่างมาก เรียกว่าไอคอนแห่งยุคที่กว่าจะมีคนไทยไปยืนบนจุดนั้นได้อะมันไม่ง่ายนะ แต่ละคนมีความภูมิใจมีหนทางที่ไม่เหมือนกันอย่างแบมแบมอย่างนี้นะเขาก็มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือความภาคภูมิใจของเขาลิซ่านี่ต้องการไปยังจุดที่สูงกว่านี้ขึ้นไปอีก เพราะอย่างที่เห็นอยู่แล้วว่าในเคป๊อปเธอโดดเด่น แล้วพุ่งกว่าเพื่อนมากๆ ซึ่งออกมานี้เธอยังต้องพิสูจน์ตัวเอง อย่างแรกล่ะก็คือการพาเพลงคว้ารางวัลให้ได้ แต่ถามว่าพิสูจน์ในด้านของแง่อันดับเพลงได้อยู่แล้วนะครับ Rockstar ก็เข้าไปอยู่ใน top โลกของ USA เนี่ยเขาก็ฟังกันด้วย ก็หวังว่าลิซ่าจะคว้ารางวัลได้ในปีนี้นะครับนั่นคือลิซ่าแต่เด็กๆที่กำลังไต่เต้าความฝันของตัวเองล่ะมีหลายวงเลยในเกาหลีนะครับแต่ที่น่าติดตามเป็นพิเศษเนี่ยในช่วงนี้ต้องยกให้กับ Baby Monster ซึ่งแอดก็รายงานไปหลายครั้ง โดยเฉพาะการมี 2 ศิลปินไทยอย่างชิกิต้ากับพริตา ที่พวกเขานี่ต่างอายุยังน้อยนะ สมชื่อของ Baby Monster เด็กแล้วไง Perfect แล้วกัน ระดับ Monster แล้วกันคือมันก็เป็นแบบนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ออกมา แต่ละเพลงนี่เขาทะลุ100 ล้านเป็นโอ้เขาเรียกว่าเป็นศิลปินกลุ่ม gen ใหม่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือเดย์ไม่ถึงปีอะ fan meet เขาก็โอ้โหจัดอลังการดี ไปขึ้นเวทีใหญ่ก็ไปนะเพลงก็100 ล้านทะลุกันทุกเพลง แล้วเพราะด้วยนะคือคุณฟังดูคุณก็รู้แล้วว่าเพราะเพลงของ Baby Monster นะมีทั้งจังหวะหนักหน่วงชิมีทั้ง dance dance นะ Forever มีทั้งเพราะพลิงนะ Stuck in the Middle นะคือเข้ามาทุกสไตล์หมดนะเข้ามาแบบครบครัน แล้วก็มีแผนที่จะวางคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วยังแบก YG นะตอนนี้ตั้งแต่แบ็คพิงออกไปนะคือแบกสุดๆนะหุ้นจะดิ่งแต่ Baby Monster ก็พยายามตีขึ้นมา ล่าสุดนี้ชื่นชมเลยนะฮะไปคอนนะซึ่งเป็นงานเทศกาลใหญ่เลยของญี่ปุ่นนะฮะ Summer Sonic ที่โตเกียวเบมอนนี่ก็หอบเพลงฮอตไปโชว์มากมาย Like That Shit นะ Forever ซึ่งผมชอบสุดก็เพลง Shit นี่แหละเวลาร้องแล้วร้องเหมือนไล่ไก่ชิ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 แต่เขามีท่าประจำของเขา ซึ่งต้องไปฟังนะ มันเหมือนว่าดนตรีเนี่ยหนักแน่นพอแสดงสดนะดนตรีหนักแน่น แล้วแบบตะโกนพร้อมกันชิชิชาวญี่ปุ่นนะตะโกนผมไม่น่าเชื่อนะว่าทางเกาหลีจะสาบวงนี้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีทางดังแน่นอน เดี๋ยวก็ดูมวลมหาชนที่ร่วมตะโกนกับ Baby Monster นี่น่าประทับใจเนืองแน่นมาก และคนญี่ปุ่นเขาชอบมากด้วยนะในวงนี้ก็มีศิลปินญี่ปุ่นอยู่ในวงนะมีทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีฉะนั้นเขาเชียร์กันเดี๋ยวจะมีคอนใหญ่แน่นอนที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวคอยดู แต่ว่าในวันนั้นคือ perform ดีมาก จนได้รับการชื่นชม คือเด็กๆไม่ตื่นกันเลยนะโดยเฉพาะชิกิต้าในวัย 15 ปี คนไทยของเราเนี่ยไม่มีความตื่นตระหนกตื่นกลัว คือเข้าใจว่าผ่านเวที อินกิกาโยอะไรต่างๆนานาในเกาหลีนะมา fan meet ที่ไทย แต่ไม่คิดว่าน้องจะยังเฉียบขาดในเวทีที่ใหญ่มากๆในญี่ปุ่น นี่เขาเรียกว่าได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี ไม่มีความประมาทเลย ซึ่งใครเห็นก็บอกว่า โอ้โห Amazing สำหรับเด็กๆเหล่านี้ โดยเฉพาะส่วนตัวของชิกิต้าที่ตอนนี้ตกแฟนๆในญี่ปุ่นไปกันเยอะทั้งสื่อญี่ปุ่นนะกล่าวเอาไว้ว่านี่คือความน่าอัศจรรย์และการทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่ง พวกเธอคือสาวมัธยมปลายนะ <laughs> แต่ว่ากลับทำได้เกินตัว ซึ่งสื่อญี่ปุ่นมองว่าตอนนี้พร้อมมากๆกับคอนเสิร์ตใหญ่แม้ว่าเดบิวต์ไม่ถึงปีก็ตาม โดยเฉพาะในรายของชิกิต้าที่ชุดของเธอนะฮะตอนนี้ขายหมดอย่างรวดเร็วในเว็บไซต์ของแบรนด์ต่างๆ มันกลายเป็นกระแสไง จากเทศกาล Summer Sonic ว่าชุดของเธอนี่มันดูมีเสน่ห์แล้วก็ภาพลักษณ์เรื่องการร้องและการแสดงกินขาดโดยเฉพาะไฟช็อตในตำนานของชิกิต้าก็เลยร่วมใจกันนะซื้อชุดชิกิต้านี่ให้มันหมดเกลี้ยงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะครับในเว็บไซต์ของ K-POP เกาหลี ชื่อว่า K-Popping ก็ยังได้รายงานนะฮะถึงอันดับของไอดอล K-POP ที่มีคนเข้าดูในเว็บไซต์ของ Popping ในโหมดโปรไฟล์ของศิลปินเยอะที่สุดเขารายงานมาว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเจนนี่ Blackpink นะฮะที่ยังคงความฮอตนะก็เขาเป็นชาวเกาหลีนะเจนนี่ 500,000 ครั้ง ในขณะที่ลิซ่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 นะอันนี้น่าภูมิใจมาก เพราะว่าอันนี้เป็นคนไทยใช่ไหมล่ะ อยู่วง Blackpink คนดูเนี่ย 474,000 อยู่อันดับ 3นี่อยู่บนหัวตารางอ่ะตามมาด้วยจีซูโรเซ่นะครับแล้วคนดูใน gen ที่ 5 Baby Monster โผล่ขึ้นมา ซึ่งหาได้ยากมาก gen 5 เนี่ยใน Baby Monster โผล่ขึ้นมาเห็นไหมอยู่อันดับที่ 14 มี 321,000 ครั้งอันนี้เป็นการวัดความนิยมในหมวดหมู่ของเกาหลีนะชิกิต้าชื่อของเธอโผล่ขึ้นมานะอาฮยอนนี่อยู่ในอันดับที่ 26 ซึ่งนับว่ามันไม่ง่ายถ้าใน gen 5 ที่จะขึ้นมาได้ แต่ผมว่านะ Baby Monster เนี่ยแต่ละคนเริ่มฉายออกมา ในสายตาของผมตอนแรกเนี่ยคนนี้ไม่ได้เด่นที่สุด แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามาแรงนะรามิสมาชิกใน Baby Monster อีกคนหนึ่ง ผมว่าจะขึ้นมาปัง ส่วนพริตาของเราต้องสู้ต่อนะในวงแล้วก็สร้างฐานให้โดดเด่นขึ้นมา น้องมีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็สวยด้วย แต่ละคนก็มีแฟนคลับเป็นกลุ่มๆกันไปนะครับเอาว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยหนทางของพวกเขายังอีกยาวไกลอายุยังน้อยกันอยู่เลย และนั่นคือเรื่องราวของคนไทยในต่างแดนที่แอดนำมาเล่าให้ฟัง วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ